สวัสดีครับ สวัสดี พี่เพื่อนนะครับผมวันนี้วันเสาร์ นะครับวันเสาร์หนุ่มเกษตร มีโอกาสนะครับผม เปลี่ยน นะครับลงดินแล้วพลูฉลุเรานะครับอาดัมโซนี่ ซึ่งหนุ่มเกษตรจะตัดเดือนละครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็ ตอนนี้จำนวนอยู่ประมาณทั้ง200 300น่าจะได้นะเพราะว่าหนุ่มเดี๋ยวหนุ่มเกษตรก็ตัดเพิ่มอีกนะครับผมเดือนละครั้งนะครับที่หนุ่มเกษตรตัดเนาะ เดี๋ยวมาดูพวกระบบรากนะครับผม สูตรหนุ่มเกษตรนะครับผม ประมาณ ยังไม่ถึงเดือนเนาะประมาณ3 สัปดาห์4 สัปดาห์เนาะ ถึงไหมน้องแฟรงค์
25 วันได้
ประมาณ25 วันได้เนาะ
25 วัน
ตีไว้เดือนหนึ่งนะ ครับตีไว้เดือนหนึ่ง ก็มาดูสภาพนะครับดูพวกระบบรากนะครับที่เราห่อสแฟกนมอสนะครับเราไม่ได้ใช้ยาตัวไหนเลยนะพี่เพื่อนก็คือ เราใช้สแฟกนมอส เปล่าๆนะครับแช่น้ำเปล่านี่แหละนะครับ ระบบรากมาดีนะครับพอห่อแล้วเราก็นำเข้าไปอบนะครับผมเนี่ย ตาใหม่ก็มีนะครับผมหน่อใหม่ตาใหม่ก็มี พอเราจะปลูกลงดินเราก็ เอาสแฟกนมอสนะครับเอาออกก่อนนะครับ เอาออกให้เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับให้เขาได้คงความชุ่มชื้นกับระบบรากเขา หลังจากนั้นที่สำคัญพี่เพื่อน ที่เราจะนำมาปลูกนะครับมันที่จริงมันมีแค่ใบเดียว เราจะใช้กระถางแบบไหนไซส์ไหนนะครับผมถ้าไซส์ใหญ่ประมาณ6 นิ้วเนี่ยมันใหญ่เกินไปปริมาณดินมันเยอะนะครับผมความชุ่มชื้นมันมากกว่า ไม้ของเรา รากเรานิดเดียวเองนะครับนิดเดียวเอง แล้วเรามาใส่กระถางใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ อัตราการ เจริญเติบโตนะครับ ช้าแล้วก็ทำให้ระบบรากเน่าได้ ดังนั้น ถ้าเรามีแค่ใบเดียวนะครับผมหนุ่มเกษตรแนะนำให้ใช้กระถาง3 นิ้วนะแพง3 นิ้วนะครับกับปริมาณของดินเนี่ยประมาณนี้นะครับ
สามนิ้ว
ไม้เราจะโตไวแล้วความชื้นจะไม่มากนะครับจะพอดีพอดี นะครับผมนี่คือสูตรทำให้ต้นไม้โตไวนะครับผม แล้วส่วนดินปลูกหนุ่มเกษตรใช้ดินปลูกยังไง มันก็ไม่มากมายนะครับมีมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำแล้ว เพอร์ไลท์ นะครับแล้วก็หินภูเขาไฟนะครับ แล้ว peat moss มีใบไม้แห้ง ก็ประมาณนี้นะครับผมสูตรดินปลูกหนุ่มเกษตรไม่มากมายนะครับผมเอาเท่าที่มีนะครับไม่ต้องไป มีส่วน ไม่ต้องไปหาแบบ อะไรนะหินอะไรที่เขาแบบหาแบบยากๆนะไม่ต้องอะไรมากมายใช่ไหมน้องแฟรงค์
เออหิน อืม
อยู่ที่สูตรดินปลูกเรานะครับเราเข้าใจในการปลูกว่าไม้ชนิดไหนมันชอบดินโปร่งหรือดิน ยังไงเราสามารถเช็คได้ใช่ไหมน้องแฟรงค์
ขอเข้าใจเขาเนาะ
ใช่ถ้าเราเข้าใจ ไม้แต่ละชนิดแบบนี้เขาชอบแบบไหนนะครับชอบดินยังไงนะครับแค่นั้นคือจบ ก็คือในคลิปนี้ก็คือให้ดูนะครับอัปเดตเป็นประจำนะครับการ ปลูกไม้นะครับแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมถ้าอย่างนี้เราใส่กระถาง3 นิ้วนะครับเพราะว่ามีแค่ใบเดียว นะครับถ้า ลักษณะที่หนุ่มเกษตรปลูกนี้ก็คือเถ้าแก่นะครับเขาให้ปลูกใส่กระถาง6 นิ้วอย่างเงี้ยที่จริงแล้วมัน ค่อนข้างที่จะความชื้นมากนะครับผมมันจะทำให้ไม้เรานะครับไม่โตนะครับแล้วก็ทำให้ระบบรากแล้วก็ใบ นะครับเน่าได้เสียได้นะครับผมแนะนำคือกระถาง3 นิ้วจะดีกว่านะครับแต่เราก็บางทีก็ไม่อยากจะขัดกับเถ้าแก่เนาะนะครับก็ต้องตามแกนะครับผม เนี่ยจะประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ อัปเดตนะครับสั้นๆเล็กๆน้อยๆให้ FC พี่ๆเพื่อนได้ดูนะครับฝากเป็นกำลังใจให้หนุ่มเกษตรนะครับเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน แล้วก็น้อง แฟรงค์หัวเหม็นด้วยนะครับหัวเหม็น Channel นะครับอย่าลืมเข้าไปติดตามนะครับผมน้องหัวเหม็นเราด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด
อืม
ติดตามให้น้องเขาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ดูใบ มี FC นะครับทักถามเข้ามาอยู่ ใบนะครับ หน้าใบเขาจะเป็นออกแบบกำมะหยี่นะครับผม พลูฉลุชนิดนี้นะครับที่ไทยหายากนะพี่ๆเพื่อน นะครับดูเขาจะสามสีนะ ดูสีดีๆนะครับผมจะสีเหลือง สีแบบ คล้ายๆแบบเขียวเขียวแล้วก็คล้ายๆแบบเทาออกเทาๆยังไงนะครับสามสีแล้วลักษณะใบของเขาใหญ่มาก นะครับเดือนละครั้งที่หนุ่มเกษตรตัด สวยมากนะครับผม ใบกำมะหยี่ใบใหญ่ๆนะครับ ตามไปชมกัน ตัวนี้สวยมากนะครับ ลายเส้นสวย เนื้อละเอียดนะครับ ใบกำมะหยี่
แก้ว